ครับ
เบอร์คิงนะครับ
นี่คือคิงโพดำ
ค่ะ
เอามือปิด
คิงโพดำ เฮ้ย
เห็นไหมครับ
กลายเป็นสี่โพแดงครับมองทันไหมครับ
มองทันฮะ
เฮียหลงดูต่ออีกสักทีได้ไหมครับ
ดูมองมองทันฮะแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นได้ไง
อ่าเบอร์สี่นะครับ
นี่สี่โพแดงนะครับ
เอาคว่ำลง มันก็
เฮ้ย
จะกลายเป็นสีได้โดยที่เราไม่มีอะไรซ่อนเลย
เฮียหลงบอกขอโทษนะครับ
ครับยังไม่หมดครับ
ฮะ
ยังมี
เทคนิคยังไงครับ
ชั้นสูงเลยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู ผมเฮียหลงครับชื่อเฮียหลง
เฮียหลง
เฮียหลงแสดงว่ากลับบ้านไม่เคยถูกเลย
นั่น แฮ่
ตอนนี้หลงทางอยู่
อ่าเฮียหลงปีนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
ครับ อ๋อปีนี้ห้าสิบแปดครับ
ครับผมทำอาชีพอะไรยังไงฮะ
อ๋อ
อาชีพเหรอครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรฮะ
เกี่ยวกับไพ่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับผม
อืม
ฉายาเฮียหลงเซียนไพ่
เซียนไพ่
ครับผม
เซียนทางด้านไหน
ด้านโกงเขา
ฮะ
ฮะ
เล่นเพื่อไปโกงเลยเหรอคะเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเริ่มเข้าไปสู่เส้นทางนี้ได้ยังไงคะไพ่พวกนี้ค่ะค่ะ
ใช่ เริ่มต้น ตอนเด็กๆผมอายุประมาณสิบกว่าขวบพ่อผมเตี่ยผมขายข้าวมันไก่อยู่ก็ข้างบ้านเขาเปิดบ่อน
ฮะ
ผมก็เริ่มไปเล่นไปคุกคีกับบ่อน ไปนั่งดูไปเล่นไปดูจำครูพักรักจำแล้วก็ ฝึกฝน
ค่ะ
จากเซียนหลายๆคนนะ
ครับ
ก็หลายปีอยู่เหมือนกัน
ตอนที่จะก้าวเข้าไปบ้านตรงข้ามเนี่ย เข้าไปได้ยังไงฮะ มีคนชวนหรือว่ายังไงฮะ
ก็ มีฮะมีฮะเขาชวนคนแจกไพ่ขาดเขาก็บอกมาช่วยแจกหน่อย
เอ้าทำไมเขาไม่สั่งข้าวมันไก่เหรอครับไปเข้ามาเขามาชวนลุงเลยเหรอ
เขากินจนเบื่อแล้วฮะ
เขาคิดจนเบื่อ
บอกมาไอ้ตีมาแจกไพ่ให้หน่อย
เอ้าแล้วเขารู้ได้ไงว่าลุงแบบเออแจกไพ่ได้
ว่าผมไปฝึกที่นั่นทุกวันแหละมาฝึกฝึก
อ๋อ
เวลาเลิกขายข้าวมันไก่ก็ไปฝึกที่
อ๋อ
บ่อนฮะ
คือมันมันทำให้เรารู้สึกยังไงคะตอนที่เราสนใจเรื่องนี้ค่ะไพ่มัน
ก็ มันได้เงินง่ายฮะ
สำคัญตรงได้เงินง่าย
อ๋อเรื่องนี้
ตรงนี้นี่ฮะ
เท่านั้น
เรื่องนี้อ่ะ
ได้ง่ายว่า
อืมนะครับ
อ๋อ ตอนนั้นเริ่มตอนอายุเท่าไหร่คะ
สิบสิบห้าฮะประมาณสิบห้า
สิบห้าวัยรุ่นเลยนะฮะ
สิบห้านี่เป็นแล้วฮะ
ถามหน่อยค่ะว่าเคยได้มากสุดเนี่ย เท่าไหร่คะในการเล่นครั้งหนึ่ง
คือหนึ่งสี่ห้าแสนคือ
สี่ห้าแสน
นี่นี่คือนี่แสดงว่าแสดงว่ามีคน จ้างเฮียไปไปไปแจกไพ่ให้หรือว่า
เพื่อให้โกง
ใช่ ไปโกงฮะ
คือแสดงว่ามีคนมาจ้าง
เขาโทรมา
ฮะ
เขาเรียกว่าแบบขอนักกีฬาคนหนึ่ง
โอ้โห
นักกีฬาก็คือว่ามือแจกไพ่เซียนพนันเขาเขาจะไม่พูดตรงๆบอกอขอนักกีฬาคนหนึ่งครับ
อ่า
ตกลงราคาก่อนไหมฮะ
หกสิบสี่สิบ
ใครได้หกสิบคะ
อ่าทางเจ้าของบ่อนนะ
อ๋อเจ้าของบ่อนเป็นคนจ้างคือค่าตัวเนี่ยคือหกสิบสี่สิบ
ใช่ ใช่ครับเราไม่ต้องทำอะไรเราออกฝีมืออย่างเดียว
แล้วเวลาเล่นนะคะตอนที่เราโกงไพ่เนี่ยทำคนเดียวหรือทำเป็นทีมคะ
มันมีสองแบบอะข้ามาคนเดียวกับเป็นทีม บางที่บ่อนเขาเตรียมสถานที่ไว้หมดแล้วภาษานักเล่นก็เรียกกันจัดเล้า สมมติว่าคนนี้รวยใช่ไหมอ่าเราเอาหมูคนนี้ไปเชือด
แล้วพวกนั้นคือพวกเดียวกันหมด
ใช่พวกเราทั้งนั้นกินแค่ค้นเดียวก็เรียกลงเล้าเอาหมูไปลงเล้า
โอ โอ้โห
โอ้นี่คือลุมเลย
ลุมเลยฮะไม่รอดฮะ
เคยโดนลูกมือจับได้บ้างไหม
ไม่เคยครับระดับนี้ไม่เคยนะ
ครับผม
เคย เคยโดนแบบ โหดร้ายที่สุดคืออะไรบ้างครับ
ที่เสี่ยงตายที่สุดคืออะไรคะ
เสี่ยงตายคือไปเล่น บนตึกสี่ชั้น เล่นในห้อง กินเข้ามาหมดแล้วทุกคนนะแต่เขาไม่ให้ออก เขาบอกเอาของเงินคืน
อ้าว
ผมก็ทำเงินตัดสินใจ หอบเงินกระโดดมา
คือ
กระโดด
เสี่ยง
โดดจากชั้น
ลงมา
ตายใช่เพราะไม่งั้นเราออกมาไม่ได้เลยเป็นเป็นเป็นตึกสี่ชั้นอย่างเงี้ยเราอยู่ชั้นสี่ไปเล่นห้องเขาอะ
สี่เลย แล้วโดดลงมาหล่นใส่พื้นหรือว่ามีต้นไม้รองรับ
ไม่มีฮะไม่มี
ร่วงปุ๊บเลย
ครับ
แล้วก็วิ่งต่อ
วิ่งได้ฮะกลับมาที่โรงพยาบาลมาตรวจเขาบอกว่าตรงนี้กระดูกต้นคอเลื่อนนะ
แล้วภรรยาลูกรู้ไหมว่า
รู้
อาหลงทำแบบนี้
รู้ครับ
ลูกเหรอคะเคยเคยแบบเคยห้ามพ่อไหมว่าแบบ
เคยครับเคยครับ
เขาบอกว่าไงคะ
เขาบอกให้เลิกเล่น มันไม่ดี เลยตัดสินใจ เลิกเล่นเด็ดขาด
ทำไมอยู่ดีวันหนึ่งคิดอะไรอยู่ถึงเลิกครับ
เพราะอยากจะอยู่กับครอบครัว เพราะเวลาไปเล่นมันเสี่ยงมากเสี่ยงเสี่ยงหลายอย่างอะ เสี่ยงชีวิตเสี่ยงทุกอย่างเลยอะ ผมก็เลยเลิกมาหลายปีแล้ว สิบกว่าปีแล้ว
แล้วตอนนี้ สิ่งที่ทำมาทั้งหมดเงินทองตอนนี้ก็ต้อง มีเงินอยู่ที่บ้านมากมายแล้วใช่ไหมคะ
โอ้โหสี่สิบกว่าล้าน ตั้งแต่เล่นมาสามสิบกว่าปีบ้านสามหลัง
สี่สิบ
บ้านก็มาสิบกว่าล้าน
บ้านสามหลัง
รถ รถห้าคัน
ครับ
เรียบร้อยหมดฮะ
แปลว่าอะไรคะ
สามสิบกว่าปีนี่ ละลายหายหมด
ทำไมอะคะ
หายไปเพราะ
เพราะ คุณหอยเคยได้ยินไหมเงินมันร้อนพวกนี้การพนันนั้นมันเป็นเงินร้อนเงินเราได้มานี่มันเงินสาปแช่ง เขาไม่ใช่ได้มาแบบก็ให้เรามาเต็มใจไม่ใช่นะครับ
ครับ
อ่าเขาให้มานี่เขาร้อนอ่ะเขาเสียไปก็ต้องไม่มีเงินไปให้ลูกกินข้าวซื้อกับข้าวกินให้ค่าเทอมเรากินเข้ามาเงินมันร้อนได้มันจริงอ่ะ
อืม
สังเกตดิครับนักพนันจะไม่มีใครรวย หมดฮะมันมีมันมีอันเป็นไปหมดฮะพวกนี้มันมีอันเป็นไปหมด สามสิบกว่าปีนี่ ผมได้กำไรอยู่สองอย่าง กำไรลูกกำไรเมีย นอกนั้นไม่มีเหลือเลยตอนนี้
อืม
ทุกอย่างทรัพย์สินหายหมดตอนนี้ไปลงทุนเปิดบริษัทก็เจ๊ง
ครับ
อืม
ออกไป เล่นหุ้นก็เจ๊งเพื่อนมายืมไปก็เจ๊งไม่ได้คืน ครอบครัวป่วยเก็บไปรักษา ใช้หมดฮะทำอะไรก็ไม่ได้หมด มันหายหมด
ครับ
เบอร์คิงนะครับ
นี่คือคิงโพดำ
ค่ะ
เอามือปิด
คิงโพดำ เฮ้ย
เห็นไหมครับ
กลายเป็นสี่โพแดงครับ
เราสามารถใช้มือปิดได้เลยเวลาเราเล่นไพ่เราปิดปุ๊บเปลี่ยนได้
มองทันไหมครับ
มอง
ทัน
เฮียหลงดูต่ออีกสักทีได้ไหมครับ
ทันฮะ ดูมองมองทันฮะแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นได้ไง
เอาฮะ
อ่าเบอร์สี่นะครับ
นี่สี่โพแดงนะครับ
อ่า
เอาคว่ำลง มันก็
เฮ้ย
จะกลายเป็นสีได้โดยที่เราไม่มีอะไรซ่อนเลย
เฮียหลงบอกขอโทษนะครับ
ไม่มีครับ เปลี่ยนด้วยมือเปล่านะฮะเราเราเราสามารถ
คือ
สี่สี่ก็กลับไปอยู่ในกอง
ใช่ใช่
ช่วงเมื่อกี้เหรอฮะ
คือ
ช่วงเมื่อกี้แค่เราวางไพ่ลง
ไอ้ย่า
อย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าผมเล่น ผมจั่วผมอยากได้ตรงเนี้ยเฮียก็สั่งได้เลยว่าให้ออกตัวอะไร
ใช่ทุกอย่างอยู่ในไพ่หมด
คือถ้าเรานึกภาพว่าเราเป็นลูกค้าครับ ไม่มีทางตามคนแจกไพ่ทันเลย
ไม่ทันนะไม่ทันนะ อย่างนี้อีกอันหนึ่ง
ครับ
เลขสี่
สี่โพแดงครับ
หนึ่งสอง
ใช่
คิงโพดำครับ
แค่เอามือดีดไปนะครับเราสามารถจะเปลี่ยนได้พับเดียว จะให้เป็นคิงเหมือนเดิมเป็นสี่เหมือนเดิม
ไม่จริง
เราสามารถจะเปลี่ยนไพ่เจ็บไพ่มานี่ไพ่ใครก็ได้เราสามารถเปลี่ยนได้หมด เราวางไพ่ลงไปในนี้ดูนะ
อุ้ยเฮ้ย
มือไวกับตาครับ
เฮียครับแล้วเวลาเปลี่ยนไพ่เนี่ยครับมันเปลี่ยนทีละหลายๆใบได้ไหมฮะ
เปลี่ยนได้ฮะเปลี่ยนได้
ในเฮียลองเปลี่ยนสองใบครับ
ดูนะครับสองกับเก้า
ครับ
หนึ่งแต้ม
ครับ
เราต้องการเปลี่ยนให้เป็นป๊อกเก้า เพียงแต่เราเอามือสะบัด
เฮ้ย
นี่คือการเปลี่ยนไพ่ บอกอาเจ๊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 
ผมอยู่ตรงนี้ผมยังดูไม่ทันเลยครับ
เห็นไหมครับ
เฮียครับมันเปลี่ยนมากกว่าสองใบได้ไหมครับ
ได้ครับ มีอยู่สามใบ
อ่ะมีแหม่มคิงเอ็ดครับ
ทดสอบสายตานะครับดูว่าสายตาของท่านกับมือของผมนี่ใครจะไวกัน
ครับครับครับอ่ะอ่ะ ครับครับ
ครับดูช้าๆ
ครับ
เบอร์หนึ่ง
อยู่ตรงกลางครับ
อยู่ตรงกลางนะครับ
ตรงกลางครับ ตรงกลางครับ
อ่าเคาะทีหนึ่งครับ
อยู่ตรงกลางครับ
ให้ขึ้นมาอยู่ข้างบน
ให้มัน
ทีนี้ผมจะเอาวางไว้ตรงนี้
มัน
ผมจะเอาวางไว้ตรงนี้ อ่ะคุณดู
ครับ
เห็นไหม
ครับ
เคาะตรงนี้ทีหนึ่ง
นี่คือเอ็ดนะครับนี่คือเอ็ดนะครับ
อ่าเคาะให้มาอยู่ตรงนี้
มันจะ
เคาะเลยครับ
ครับพอครับ
เอกก็จะมาอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ครับ
ไม่ใช่ฮะ
อ่า
เฮ้ย
เห็นไหมครับนี่คือการใช้มือครับการ
เฮียครับตอนนี้เรากำลังทึ่งและว้าวกันมากและผมเชื่อว่าหลายคนที่เคยเข้าไปในบ่อนเนี่ยคงจะรู้แล้วว่าหลายครั้งที่ตัวเองเสียสตางค์เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นเพราะดวง
ไม่ใช่ฝีมือล้วนๆนะการการ
แต่เป็นเพราะว่าเทคนิคสู้เขาไม่ได้ฮะ
ไพ่ธรรมดานี้นะ
ครับ
สามารถโกงได้เยอะเราสามารถจะแจกออกมาได้อันนี้เราเรียกว่าการย่นไพ่เราไม่ได้แจกใบบนแต่เราแจกใบที่สอง เห็นไหมครับ
นี่นี่คือคิงนะครับคิง
อ่าอันนี้คือเซียนมนันก็ชอบแจกแบบนี้
ครับ
สมมุติเราเห็นใบนี้แล้วต้องการเราก็แจกใบที่สองออกไป
ครับ เฮ้ย
เห็นไหมครับ
มือมันเร็วเร็ว
จะแจกกี่ขา
เร็ว
จน
ก็ได้ฮะ
มากอ่ะ
แจกทุกอย่างแต่คิงอยู่เหมือนเดิมถูกไหมครับ
เฮ้ย
เราจะทำให้ดูช้าๆเห็นไหมฮะ
อ๋อกลับกักไว้
เห็นไหมครับถ้าเราไม่หงายนี่เขาจะไม่รู้เลย
โอ้คิงไม่เคยถูกเอาไปไหนเลย
คิงอยู่ไปบนตลอดครับ
โอ้โห
ครับยังไม่หมดครับ
ฮะ
ยังมีอีกอย่างหนึ่ง
เทคนิคยังไงครับ
ชั้นสูงเลยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู
ชั้นสูงเหรอครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ครับ
อันนี้เราให้ตรวจไพ่ดูก่อน เป็นไพ่ธรรมดา
จับได้ไหมครับ
อ่าจับได้ไม่มีการเรียงดูกันนะครับ
อ่าก็เป็นไพ่ปกติไพ่ปกติครับ
ทุกอย่าง ใช่ครับปกติฮะแต่นี้
ก็
การตัดไพ่
ตัดไพ่ สับไพ่ก่อนนะครับ
คุณตัดทีหนึ่ง
ปึ๊บตัดครับ นี่คือจะแจกไพ่สี่กองนะฮะ
สี่กองครับ
นี่ผมยังงงอยู่ว่าเฮีย แบ่งไพ่เป็นสี่กองเพื่ออะไรครับ
เดี๋ยวเราจะแจกให้เรียงกันหมดสี่สี่ขาสี่กอง
หมายความว่าไงนะครับ
เรียงกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแจ็คแมมคิง
หมายความว่าสี่กองนี้
สี่กองเรียงกันหมดเลย ขานี้ก็เรียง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 
เฮ้ย
แล้วก็เป็นสีเดียวกันด้วยสีเดียวกันด้วย
เลยฮะ
อ่าเดี๋ยวดูนะครับ
เฮ้ย นี่โพแดงครับ นั่นหมายความว่าอีกสามกอง
ใช่
นี่คือ ดอกจิกครับ เฮียครับอีกสองกองครับ
โอ้โห
ไอ้ยา
โพดำและนอนแน่นอนครับอันนี้ต้องเป็นข้าวหลามตัดครับ
โห
เป๊ะ
โอ้โห ท่านคณะกรรมการครับนี่คือเฮียหลงเทพเรียกทวดครับโอ้โห ท่านคณะกรรมการรู้สึกยังไงกับวิทยาทานของเฮียหลงในวันนี้ครับ
โอ้ยเงาะต้อง ต้องขอบคุณเฮียมากๆที่มาให้พวกเรานะคะคือมันเป็นความเสียสละที่สุ่มเสี่ยงเพราะว่าคนที่ดูอยู่เขาอาจจะ หนึ่งอาจจะคิด เอ๊ยยังไงนะทำไมซูเปอร์ซิกตี้ถึงได้มีเอาเกี่ยวกับเรื่องไพ่มาออก สองเฮียต้องเสี่ยงชีวิตด้วยนะเพราะว่าการที่มาบอกกลพวกนี้มันมีผลกับผลประโยชน์ของคนบางคน แต่เฮียเลือกที่จะมา เอาบทเรียนในชีวิตของตัวเองเนี่ยมาเล่าเป็นวิทยาทานให้พวกเราฟังทำให้คนอีกมากมายที่นั่งดูอยู่ตอนนี้ที่เขาเข้าใจว่าการไปบ่อนเป็นโอกาสเสี่ยงโชคที่จะทำให้เขาได้รู้ว่าคิดว่าเขารวยได้เนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากถึงเป็นไปไม่ได้เลย คนเราเคยผิดพลาดมาแต่วันนี้สิ่งที่เฮียทำมันคือความถูกต้องที่มาบอกพวกเรามาให้วิทยาทานให้กับพวกเราก็ก็ขอให้บุญเนี้ยช่วยชีวิตประคองชีวิตของเฮียให้ให้เจริญก้าวหน้าไปในทางที่ถูกต่อไปนะคะขอบคุณมากๆที่มาบอกลูกหลานนะคะขอบคุณค่ะ
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ